อันนี้คือยางมะตอยนะครับ จะล้างไม่ออกเหนียวครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับขจัดคราบได้นะ
เฮ้ย
ให้ความหอมด้วยนะครับก็เรียกว่าสปาด้วยในขั้นตอนเดียวนะครับ แค่2หยดเนี่ยเราลูบไปเลยได้เต็มเบาะแล้วนะครับ เห็นนะ อันนี้จะช่วยเรื่องของความเงาฟื้นฟูนะครับ น้ำจะวิ่งเลยครับ เป็นใบบอนใบบัวปกป้องยางได้ดีมากนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ WaxOne นะฮะวันนี้MOeMAG เข้าใจปัญหาของคนที่รักรถนะครับ ว่าไม่ว่ารถจะไม่สวยไม่เงางามยังไง หรือว่าจอดแล้วยางไม่ดำหนูกัดเข้ารถเข้าหลับวันนี้เราอยู่กับ Expert ครับ WaxOne มีสินค้าหลายๆอย่างที่จะมาดูแลผลิตภัณฑ์ และเราก็มี Expert เดี๋ยวไปดูฮะว่าเขาจะมีอะไรแนะนำเราบ้างไปดูกันครับ President WaxOne ที่มากับภาพลักษณ์ใหม่ เพื่อต้องการยกระดับความพรีเมียม ด้วยประสบการณ์กว่า 40 ปีที่เราตั้งใจพัฒนาสินค้า ด้วยคอนเซปต์ Innovative Solution Car Care เพื่อตอบสนองการใช้งานและแก้ปัญหาจากการดูแลรถที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นๆ ซึ่งไม่ใช่แค่สินค้าเท่านั้นครับ เรายังมีทีมขาย WaxOne Car Care Expert ที่คอยให้คำปรึกษา พร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้าน เดี๋ยวผมพามาดู product ชิ้นแรกนะครับของ WaxOne ว่าเขามีอะไรที่มันเจ๋งยังไง เดี๋ยวไปดูฮะว่ายางที่มันไม่ ซีดๆแล้วไม่ดำเนี่ย เดี๋ยว WaxOne มี expert มาคอยดูแล
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม อันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับเป็นตัวเคลือบยางนะครับ ผมเป็นตัว WaxOne Gold นะครับตัวนี้
ครับ
Ultra Shine
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวนี้คุณสมบัตินะครับ ก็คือเป็นตัวส่วนผสมของซิลิโคน ซึ่งนะครับจะช่วยในเรื่องของการปกป้องยางกันน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็ลงครั้งหนึ่งเนี่ยคือความเงาอยู่ค่อนข้างอยู่ได้นาน และตัวมีสารอะมิโนนะครับไซล็อกเทน ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้ยางดูใหม่ตลอดนะครับ ซึ่งแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป
อืม
เวลาเราใช้ทั่วไป เวลาเราเคลือบยางเนี่ยยางจะแดงนะครับ ตัวนี้ยางจะดำเงาเหมือนใหม่ฟื้นฟู
อืม ล้างอ่ะถ้าเราล้างรถมันจะซีดลงไหมหรือว่าต้องเช็ดใหม่
ตัวนี้ คือเราล้างไปเนี่ยความเงายังคงอยู่ครับ แต่ว่าเวลาเราใช้จะน้อยลง คือจะยิ่งใช้น้อยเป็นสูตรเข้มข้นนะครับ อันนี้ใช้นิดเดียว
อ๋อ
นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะลงแบบบางๆได้เลยครับ ไม่ต้องลงเยอะขอบยางคิ้วยางกันชนประตูตัวนี้นะครับ ที่เป็นซีดๆหมองๆได้หมดเลยครับ
โอ้
อันนี้ได้หมดเลยครับ ตัวเดียวจบเลยครับ
เยี่ยมเลยนะ
อันนี้คุณภาพดีมาก
ตัวเดียวจบนี่นะครับ WaxOne Go
ครับผม ครับ
นะครับ
ตัวนี้ อันนี้ในวิธีการนะครับแล้วก็ฉีดนี้ก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถฉีด 2-3 จุดนะครับ
ไม่ต้องฉีดทั้งหมดนะพี่ฉีดแค่เป็นจุดๆนี้อ่ะ
ไม่ต้องฉีดทั้งหมดครับน้ำยาข้นครับวันนี้เราสามารถลูบได้น้ำยาจะกระจายตัวซึมเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้จะช่วยเรื่องของความเงาฟื้นฟูนะครับยิ่งซิดยิ่งหมองพวกนี้เราลงเข้าไปเลยครับซ้ำได้นะครับให้ความเงาสังเกตดูไหมครับว่าตัวนี้มันจะไม่เยิ้มไม่มันไม่เหนียวนะครับน้ำยาค่อนข้างข้นมากนะครับแล้วอย่างหนึ่งเวลาที่เราเจอพวกเขาเรียกว่าน้ำเจอโคลนเจออะไรเงี้ยพวกนี้ เขาเรียกว่าไม่หลุดนะครับโดนน้ำไม่หลุดนะครับ
อืม
นะเวลาเราใช้งานอย่างเราวิ่งไปเนี่ยลูกค้าวิ่งไปเจอโคลนใช่ไหมครับโคลนเยอะๆเนี่ยมาติดรถมันจะเป็นคราบขาวคราบแดงแต่ตัวนี้พอโดนน้ำมันจะเขาเรียกว่าคราบโคลนจะไม่เกาะนะครับอันนี้
ครับ นี่
เนี่ยให้ดูนะ เนี่ย
ฉีดน้ำปุ๊บ
น้ำจะวิ่งเลยครับเป็นใบบอนใบบัวตัวนี้สารไซล็อกเชนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ปกป้องยางได้ดีมากนะฮะคงสภาพนะครับให้มีความเงาได้ทน
อย่างนี้มันก็ทำให้ยางชุ่มชื้น
นะครับ ใช่ครับผมอันนี้ยางจะชุ่มจะนุ่มแล้วก็จะเรื่องของป้องกันยางแตกลายงาครับ
ถูกไหม อันนี้เป็นประโยชน์ที่ได้เพิ่มมา
ครับ ครับผมอันนี้แน่นอนครับ
นะครับโอ้สุดยอด
ครับผม
มาดูตัวต่อไปครับ
นี่ฮะ
WaxOne Go ตัวนี้ ใครที่ใช้เบาะผ้าเบาะไวนิลพรมนะครับที่ต้องการความสะอาดความสวยงามในห้องโดยสารเดี๋ยวให้พี่เทพอธิบายมันคืออะไรมาพี่เทพ
ครับผม
มาฮะตัวนี้ยังไงพี่
ตัวนี้นะครับเป็นตัวทำความสะอาดเบาะผ้านะครับเขาเรียกว่าเป็น WaxOne Go Fabric Cleaner นะครับสเปรย์ซึ่งจะสามารถทำความสะอาดคราบฝังแน่นนะครับในเบาะผ้านะครับพรมกำมะหยี่สักหลาดนะครับที่มันอับมันชื้นที่มันฝังแน่นนานๆเนี่ยครับออกได้อย่างง่ายดาย
อืม ครับ อืม ครับ
และคุณสมบัติของตัวนี้ก็คือว่าเบาะเนี่ยคือผ้าจะมีคงความนุ่มนะครับความสะอาดความหอม
อืม
ซึ่งโดยทั่วไปตามท้องตลาดจะไม่มีนะครับทั่วไปที่เราใช้เนี่ยมันจะเช็ดแล้วมันจะ อับตัวนี้เนี่ยคือจะไปปรับสภาพนะฮะแล้วก็มีตัวสารตัวเนี้ยนะครับปกป้องในเรื่องของคราบ ที่ครั้งต่อไปนะครับทำให้เราเช็ดได้ง่ายขึ้นนะครับดูแลได้ง่ายขึ้นนะฮะอันนี้ใช้งานง่ายครับผม
รถที่ไม่เคยแบบ ไม่เคยเอางี้ไม่เคยเจอ WaxOne มาก่อนเลย
ครับ
แล้ววันนี้มาเจอแต่แบบโอ้โหภายในผมเละมากเลยไหวไหมไหวไหม
อุ้ยอันนี้สบายครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาทดลองวิธีการใช้งานให้ดูนะครับอันนี้ง่ายมากครับอันนี้เราหมุนเปิดปิดอันนี้คือเบาะที่มันเลอะฝุ่นเลอะคราบที่เราใช้ทั่วไป
อันนี้คือ นี่คือเบาะที่มันนี่เลยนี่ดูนะฮะ
อาจจะโดนแบบโดนเหยียบโดนอะไรมาคราบฝังแน่นตัวนี้เราเขย่าก่อนนะครับเวลาเราใช้เราฉีดนะครับเราฉีดเป็นสเปรย์นะครับฉีดนี้เลยฉีดให้ทั่วนะครับ
ใช้งานมาลองดู
นะน้ำยาพวกนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะเข้าไปกำจัดนะครับคราบสกปรกนะฮะแล้วก็เช็ดเลยครับ เช็ดเลยครับอันนี้เช็ดคราบสกปรกพวกนี้นะฮะ นะครับให้ทั่วถ้าสมมุติว่ามันนานมากเนี่ยผมแนะนำนะครับใช้พวกแปรงนะครับแปรงขนอ่อนแปรงสีฟันเนี่ยครับขัดนิดนึง แล้วก็ใช้ผ้ามันหมาดเนี่ยเช็ดได้เลยครับ
มาช่วย
นะผ้าให้ผ้าหมาดเช็ดได้เลย เนี่ยนะสังเกตดูว่าสะอาดหอมนะครับนี่กลิ่นหอมมากเลย นะครับลูกค้าชอบมากนะฮะสามารถใช้กับภายในได้หมดเบาะโซฟาที่บ้านรองเท้ากับนะรองเท้ากีฬานี้ได้หมดนะครับเนี่ยฮะ
โอ้เยี่ยม
คราบพวกนี้ก็จะสะอาดนะฮะมันจะเกลี้ยงนะฮะเห็นนะอันนี้เดี๋ยวปล่อยแป๊บนึงมันแห้งก็จะไม่เป็นดวงนะครับ
ออกมานี่ อ๋อเหรอ
ไม่มีส่วนผสมของ ที่ว่ามี solvent แรงๆนะครับเพราะว่าปกติที่เราใช้เนี่ยบางตัวมันจะเป็นดวง
ครับ
อันนี้จะ พอแห้งมามันจะเป็นคราบ
พอแห้งปุ๊บ ฉีดตัวไหนเยอะเป็นดวงดวงงี้เลยอ๋อนี่ไม่มี
ใช่ครับตัวนี้ไม่มีครับอันนี้คือมันเป็นคุณสมบัติที่เราทำขึ้นมาพิเศษนะครับตัวนี้ดีมากครับ
เอาเยี่ยม รถคนสูบบุหรี่
ถ้า
โอ้นี่โดนเลย
เป็นพวกเขาเรียกว่าคราบอาหารคราบน้ำนมชากาแฟบุหรี่หรืออะไรที่มันเหม็นมันอะไรเงี้ยเราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้เลยครับ
โอ้โห
อันนี้ง่ายมากครับผม
นี่ สุดยอดนะครับ
ครับผมตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วก็นะใช้น้อยนะครับนะตัวนี้ใช้น้อยแล้วก็เป็นตัวรักษาพวกผ้าไม่ให้มันแข็งด้วยนะครับอันนี้ดีมากครับ
นะครับนี่
ครับผม
มาดูกันที่ตัวเคลือบแก้วครับสำหรับคนที่ชอบ ดูแลสีดูแลรักษาสีรถยนต์ให้เงางามนะฮะอันนี้นี่ผมอยากให้พี่เขาแนะนำจริงเพราะผมก็ชอบ อ่ะมาดูกันครับ
ครับผม อันนี้แนะนำนะครับเป็นตัว นะครับ WaxOne Gold Extra Shine Coating นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งเราสามารถทำเองได้นะครับนะโดยที่เราไม่ต้องไปเข้าศูนย์ให้เสียเป็นหมื่นๆนะครับเราใช้งานง่ายหลังจากล้างรถเนี่ยแค่ฉีดและเช็ดนะครับใช้เวลาแค่ 5-15 นาทีแต่รถเนี่ยจะเงาได้นานนะครับมีส่วนผสมในเรื่องของเขาเรียกว่าไซล็อกเซนตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการปกป้องความเงาความใสกัน UV กันแดดนะครับกันน้ำยิ่งลงบ่อยยิ่งเงาครับลงได้ทุกชิ้นส่วนนะครับไม่มีปัญหานะครับตัวนี้เป็นตัว coating โดยตรง นะครับไม่มีตัวขัดทำลายชั้นสีวิธีการง่ายมากครับสมมติว่าตัวนี้นะครับเราล้างรถให้สะอาดเสร็จเนี่ยนะครับ
ครับ
รถแห้งๆเนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้นะครับพ่นเข้าไปได้เลยบางๆครับใช้น้อยอันนี้เป็นตัวหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ คือไม่ต้องใช้เยอะนะฉีดเข้าไปบางๆนะครับใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ลูบไปนะครับลูบไปให้ทั่วนะครับตัวนี้เราลูบได้ทุกชิ้นส่วนนะครับลูบไปบางๆนะครับน้ำยาจะแทรกซึมเข้าไปเรียงตัวนะครับพอเรียงตัวเสร็จเทคนิคคือเราเอาผ้าสะอาดอีกผืนนะครับผ้าแห้งก็ได้ครับอีกผืนนะครับเช็ดอีกรอบหนึ่งทำไมต้องเปลี่ยนผ้าครับเพราะว่าน้ำยาตัวนี้มันจะมีความเข้มข้นนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยการใช้งานพวกนี้เนี่ยบางทีเราเช็ดแล้วมันไม่เงาไม่ใสครับนะเทคนิคคือเราต้องเอาผ้าแห้งเช็ดอีกรอบหนึ่ง คือมันจะลื่นนะครับสังเกตดูว่าตัวนี้คือไม่มีความมันอยู่นะครับมันจะมีความลื่นความเงาเวลาโดนน้ำโดนฝุ่นโดนฝนตัวนี้น้ำไม่เกาะฝุ่นไม่จับนะครับ เนี่ยน้ำจะกลมกลิ้งใสลื่นครับนะ
ไอ้ยะ
ซึ่งน้ำเขาเรียกว่าเป็นตัวน้ำเหมือนกลิ้งใบบอนใบบัวนะครับอันนี้ยิ่งลงยิ่งเงายิ่งใสนะความลื่นความใสความเงาตัวนี้นะครับเป็นฟิล์มเพิ่มชั้นฟิล์มขึ้นมาเวลาเราโดนกิ่งไม้โดนอะไรเล็กๆน้อยๆตัวนี้
เท่ากับว่าตัวนี้มันเคลือบเพิ่มชั้น
ใช่ครับ
เพิ่ม layer ขึ้นมาเรื่อยๆ
ถูกต้องครับผมอันนี้เป็นตัวเพิ่มชั้นฟิล์มนะครับอย่างรถ ลูกค้าไปเคลือบแก้วมาแล้วนะครับตัวนี้เราไปเติมนะครับเขาเรียกว่าไปเติมตัวน้ำยาให้มีความลื่นหรือว่าเขาเรียกว่า
ครับ
maintenance เนี่ยนะครับให้ความเงาความลื่นความใสขึ้นมาอีกนะครับเพราะเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยนะเราเจอมลภาวะ
ครับ
เจอฝุ่นเจอน้ำเจอหลายๆอย่างเนี่ยทำให้หน้าแลกเกอร์เราเนี่ยมันมีความสากตัวนี้จะเข้าไปรักษาแต่ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมบอกหนึ่งนะอันนี้โดยทั่วไปนะฮะทั่วไปจะไม่ค่อยมีอันนี้คือยางมะตอยนะครับเวลาโดนนะ อันนี้คือเวลาเราโดนยางไม้ยางมะตอยขี้นกคราบสกปรกนี่ล้างไม่ออกเหนียวนะ
โอ้
เหนียวมากครับนะพวกนี้เวลาล้างมันจะล้างไม่ออกเหนียวครับนะโดยทั่วไปจะไม่ออกนะครับแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับนะฮะ WaxOne Gold นะฮะ Extra Shine Coating นะฮะบางๆครับให้ดูนะบางๆแค่นี้นะให้ดูว่าง่ายมากครับขจัดคราบได้นะ
เฮ้ย
คือตัวนี้จะเคลียร์คราบพวกนี้ให้ด้วยนะครับในขั้นตอนเดียวเราไม่ต้องไปนั่งขัดอะไรเยอะแยะทำไมรถที่เราเคลือบด้วย
ไอ้ยา
Extra Shine เนี่ยนะครับตัวนี้ coating เนี่ยทำไมถึงใสถึงเงาเพราะว่าตัวนี้มีตัวเคลียร์คราบให้แล้วก็เคลือบในขั้นตอนเดียวครับอันนี้เป็นการที่การใช้งาน 2 in 1 นะง่ายด้วยสะดวกด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ไม่เหนื่อยเลยนะทำเองไม่เหนื่อยนะ
ใช่ครับแล้วก็ใช้ผ้าไมโครเช็ดได้เลยครับ
โอ้โห
เห็นนะ คือออกง่ายครับอันนี้ลงได้ทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะโดนกระจกสีรถไม่เป็นคราบไม่เป็นแป้งนะครับเห็นนะ
ไอ้
นะคราบติดลงมานะฮะตัวนี้ใส่เลยนะครับอันนี้ เราสามารถใช้งานได้ง่ายมากครับอันนี้ขอแนะนำเลยครับตัวนี้เป็นตัวเลือกที่แล้วกลิ่นหอมนะครับอันนี้หอมมากนะครับนะเดี๋ยวนี้สุดยอดครับผม
อีกตัวหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำสำหรับ WaxOne นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ครับภายใน ห้องโดยสารเบาะคอนโซลแผงประตูได้หมดตัวนี้เดี๋ยวไปดูว่า expert อย่างพี่เทพอธิบายว่าเรา มันมีคุณสมบัติอย่างไรมาดู
ครับผม อันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับเป็นตัวรักษาหนังนะครับ Leather Vinyl นะครับ Conditioner ตัวนี้คุณสมบัติในเรื่องของนะครับให้หนังดูใหม่นะครับดูใหม่มีกลิ่นหอมแล้วก็รักษากัน UV นะครับตัวนี้จะมีส่วนผสมที่ช่วยรักษาให้ความเงาคงทนเพราะว่าเวลาเราใช้หนังทั่วไปนะครับเวลาจอดตากแดดใช่ไหมครับ
ครับ
หนังจะซีดจะกรอบนะครับแล้วเวลาเราใช้บางทีเนี่ยถ้าไม่ได้เคลือบเนี่ยนะครับมันจะมีเขาเรียกการเสียดสี นะครับเสียดสีไปเนี่ยพอหนังการเสียดสีบ่อยๆเนี่ยมันจะร่อนนะครับมันจะร่อนมันจะหมองตัวนี้เนี่ยเวลาเราเคลือบเข้าไปนะครับผมบอกนิดนึงนะความเงาขึ้นมานะครับมีตัวสารที่ให้ความนุ่มความเงานะครับซึ่งตัวนี้ให้ความหอมด้วยนะครับก็เรียกว่าสปาด้วยในขั้นตอนเดียวนะครับเห็นนะเก่งมากนะอยากข้นมากนะครับทานิดเดียวครับแค่2หยดเนี่ยเราลูบไปเลยได้เต็มเบาะแล้วนะครับเห็นนะ จะค่อนข้างเข้มข้นนะครับแตกต่างจากทั่วไปที่เราใช้อาจจะต้องใช้เยอะน้ำเยอะแต่ตัวนี้เป็นเจล เห็นนะ เจลเข้าไปเคลือบไปเนี่ยเราเคลือบได้เกือบทั้งเบาะแล้วนะครับลงนิดเดียวครับ
อือหือ
โอ้โหเห็นนะ
เยอะมาก
โอ้โหเนี่ยครับเราทาได้แบบโอ้โหเยอะมากครับผมบอกเลยทั่วไปเนี่ยที่เราซื้อว่าเฮ้ย ต้องไม่ต้องเปลืองนะครับเพราะว่าทั่วไปเนี่ยเขาจะเจือจางมาครับแต่ตัวนี้เราใช้นิดเดียวครับเห็นไหม2 หยดเนี่ยโอ้โหทาไปเต็มเบาะนะครับยังเหลือเนี่ยนะ แล้วปล่อยเข้าไปแป๊บหนึ่งนะฮะตัวนี้จะไม่มีความลื่นนะครับจะไม่ลื่นไม่เยิ้มไม่เหนียวไม่มันไม่เหม็น
อ๋อไม่ลื่นแบบ
คือไม่
อย่างนี้เบาะโมไซค์ได้ดิ
อุ้ยสบายครับอันนี้เบาะมอไซค์พลาสติกคอนโซลเวลาเราจับใช่ไหมครับมันจะเหนียวเหนียวมือนะครับบางทีเหงื่อคราบเหงื่อคราบน้ำมันแต่ตัวนี้พอเคลือบเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกไม่ให้ความมันไปจับที่พวกพวงมาลัยคอนโซลนะครับซึ่งจะทำให้
เพราะ อ่า อ่าอ่า ครับ อืม
เราขับรถได้ก็เขาเรียกว่ากระชับแล้วก็ปลอดภัยขึ้นครับอันนี้ผมบอกนี่แห้งแล้วนะครับแห้งแล้วนะ
ไอ้มันก็คือผิวมันสะอาดแต่ว่า
แห้งแล้วนะ สะอาดแบบ
นั่งแล้วมันไม่ลื่น
ใช่ครับไม่เยอะมันจะดูใหม่
ไม่ใช่บางทีแบบเบรกลื่นนะ
ใช่
นะ
ครับตัวนี้แน่นอน
อ๋อนี่นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้นี่ชอบมาก อยากให้หลายคนได้ลองและได้รู้จัก ให้พี่เขาคุยดีกว่าว่าสรรพคุณมันเป็นอย่างไรอ้าวนี่มาพี่
ครับผม อันนี้นะครับเป็นตัว WaxOne Gold นะครับ Engine Protection Coating คือคุณสมบัติเนี่ยผมบอกเลยนะครับปัญหาที่เจอจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ลูกค้าเนี่ยเจอหนูกัดสายไฟนะครับบางท่านนะอันนี้คุยกันตรงๆลูกค้ามาคุยนะครับหมดทีรถอย่างรถยุโรปนะครับ 7-8 หมื่นนะครับรถญี่ปุ่นทั่วไป 2-3 หมื่นซึ่งตัวนี้มันไม่จบนะถ้าโดนกัดสายไฟพี่ต้องรื้อระบบเยอะมากนะครับตัวนี้เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับช่วงนี้ทางเลือกที่คือจำเป็นเลยแหละเพราะว่าถ้าพี่เคลือบไว้เนี่ยหนูไม่กัดสายไฟนะครับตัวนี้จะช่วยเรื่องของความปลอดภัยพี่แน่นอน คุณสมบัติตัวนี้นะครับให้ความเงา ของห้องเครื่องตัวนี้รักษาพวกพลาสติกกันความร้อนนะครับเวลาเราใช้งานเยอะๆแล้วก็ตัวนี้มีสารไล่หนูนะครับไล่แมลงนะครับ
อืม
ไล่หนูไล่แมลงพวกแมลงต่างๆสัตว์ต่างๆนะครับที่จะมาอยู่ในห้องเครื่องเรานะครับตัวนี้นะครับ ด้วยคุณสมบัตินะด้วยสารตัวนี้ที่สกัดมานะครับเขาเรียกว่า น้ำยาตัวนี้ขมกว่าบอระเพ็ดนะครับตัวนี้ 1,000 เท่า และก็มีสารตัวเปเปอร์มินต์ซึ่งเวลาฉีดเข้าไปนี่จะให้ความเย็นนะครับซึ่งอันนี้เราทดลองแล้วนะครับตัวนี้ได้ผลครับตัวนี้หนูไม่กัดเลยครับซึ่งแตกต่างจากทั่วไปที่เราใช้เนี่ยบางทีแค่กลิ่นไล่แป๊บเดียวนะครับกลับมาแต่ตัวนี้จะเข้าไปคือหนูเนี่ยเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยพอไปจะไปกัดปุ๊บเนี่ยมันขมนะครับแล้วก็ตัวนี้คือเขาจะไม่มาเลย อันนี้คือสำคัญมากนะเพราะว่ารถถ้าเราไม่ดูแลพวกนี้เนี่ยอันตรายครับนะฮะเกี่ยวกับห้องเครื่องเวลามีปัญหามานี่นะครับ
นี่พวกสายจอดเนี่ย
สายจอด
ต้องมีสายจอดต้องมีนะครับ
จอดทิ้งจอดยาว
นะ จอดทิ้งไว้จะโชว์สตาร์ทไม่ได้แล้ว โอ้คุ้มมากถ้าโดนกัดสายไฟชุดหนึ่งแล้วจะร้อง
พิเศษนะคะ วันนี้บูธ President WaxOne ของเรานะคะ มีของสมนาคุณให้ลูกค้าอีกเพียบเลยค่ะ และรับสิทธิพิเศษ VIP Member ค่ะ หรือใครนะคะที่ต้องการคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ สามารถแวะมาได้ที่บูธ President WaxOne ที่ Baan&Beyond เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง 31 มกราคมกันเลยค่ะ
และสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook WaxOne Car Care ค่ะ